กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ใน BLOXFRUIT อีกแล้ว หลังจากที่เราได้ลงคลิปพระสีฟ้าวันนี้ กูแดกทั้ง Falcon เพชร เดี๋ยวเริ่มขอฟาร์ม mastery ให้ให้ได้ทุก skill ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นพระเออพระมีปีก Falcon แล้วก็ตัวสีฟ้า แน่หล่อเท่อันเมื่อตอนนั้นต้องใช้ challenge แบบไอ้นี่ด้วยเนาะแต่อันนี้ไม่ต้องแล้วเพราะว่า มันไม่ต้องมันไม่ต้องไอ้นี่แล้วอะเออ เราใช้ดาบเอ็นมามันชื่อว่ายามะฟรึบฟรึบแม่งเร็วมากเลยเฮียยามะเนี่ยฟลึบฟลึบ เอิร์ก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 ติด stun ติดแอเรียบร้อย เฮ้ยฟรึบแตกไม่โดน เฮ้ยปึ้งเรียบร้อยแตกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง อ้าว damage แม่งน้อยไม่ได้ up เยอะเออ เออโอ้โหเลือดแม่งเหลือกระจิ๋วเดียวเอ๊ะ เฮ้ยปิ้ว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  ได้มา mastery ก็น่าจะประมาณห้าสิบเนาะ ก็จะใช้ได้สาม skill อ่า skill Z เป็นการยิงปิ้วปิ้วปิ้วออกไป เดี๋ยวนะ ขอเอายามะปาดให้มันเลือดน้อยๆหน่อย กูก็คิดว่าเพชรเขาจะทำให้อึดด้วยนะ อ่า X เว้ยลูกเตะใช่ไหม Z ปิ้วโอเค เฮ้ยฟลิปไปฟลิปไปโอ้โห รวมผลปีศาจยังไงให้หล่อเท่ไอ้เหี้ยฟลิปปึ้ง เฮ้ยมันรวมได้สองตัวเลยเหรอวะฟลิปเพิ่งรู้เนี่ย ได้อีกรอบมึงน่าจะแตกว่ะจากที่กูเห็นเฮ้ยไปเด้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 โอ้โอ้โอ้ ปิ้วปิ้วปิ้วสี่สิบห้าเอง damage โอ้โหฟลิป เตะไปหนึ่งเตะยอดหน้าไปกว่าตัวนั้นอะฟลิป อ่ะ ฟึบนี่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  ซี ทำเหี้ยอะไรได้วะเนี่ยเฮ้ย ไม่นะซีมึงทำอะไรได้เนี่ย เรามีผลพระอยู่ในตัวเพราะว่าเราจะทำไอ้นี่ยังไงล่ะเราจะทำเป็นพระ Falcon แล้วตัวสีฟ้าเสร็จแล้วถ้ามี Phoenix ก็จะโอเคแต่ไม่มีไง ซี โปรยเสน่ห์แบบระยะประชิดเหรอ เวลเก้าสิบแล้วเก้าสิบแบตเตอรี่ ไปเอาเอาด้านบนต่อ โอเคหนึ่งสองฟลิปฟลิป อ้าว มันย้ายกลับมาตรงนี้เฉย เฮ้ยปุ๊บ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  เอ่อฟลิปอืม เอิร์ก มึงอะไรมึงอะไรฮะอะไร skill เดี๋ยวยังฟลิปตุ้ม เฮ้ยปิ๊บปิ๊บปิ๊บเออเออเออโอ้สองเท่าโอ้โห เฮ้ยปิ้ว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  เฮ้ยปิ้วเฮ้ยอ๋อทำให้อีกฝ่ายแข็งตัวเลยเหรอเฮ้ยน่าจะดีนะเนี่ย น่าจะดีนะเอาไปการแต่ว่ามันระยะประชิดไอ้เหี้ยถ้าไปสู้กับพระในตอนท่านยากหน่อยเพราะพระแม่งแม่งมี skill ระยะไกลด้วยเนาะ ทำให้อีกฝ่ายเกิดสถานะ stun สักครู่ก็ถือว่าดี ไอ้ skill เนี่ยน่าจะ stun นานสุดแล้ว skill C ประมาณสอง สองจุดหนึ่งวิ โอเคหนึ่งร้อย skill V เป็นการลูกเตะเนาะโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวกูจะลองดูดิมันในในใน storage กูยังเหลือผลอะไรอีกมั้ง ใน storage กูยังเหลือผลอะไรอีกมั้งไอ้เหี้ย ฟึบฟึบโอเคชีวิต ชีวิตกูต้องมามานั่งฟาร์ม mastery ผล อย่างหล่อเท่ เรามีผลพระสองผลแล้วเนาะนี่ ผลพระนี้กับอันนี้บาเรียเราไม่ฟาร์มดีกว่ากุละฟาร์มกุละไม่ต้องฟาร์มเพราะกูนี่อยู่ โอเคประมาณนี้กินได้เลย กินพระได้เลยแล้วเราไปเอาละวาดต่อได้ ปึ้ง อ้าว เอ้ยเอ้ยจักกะแล้ไอ้เหี้ย แม่งมันปีกมันจักกะแล้เฉยไอ้เหี้ย เออเขาไปไหนกันแล้ว เออเหรอเขาไปไหนกัน เราเราจะให้เขาทายว่าเรากินผลอะไรดีกว่าไหมน่าสนใจนะ มันมันไม่มีการอึดคูณสองหน่อยเหรอแบบกินไอ้นี่อึดแล้วแม่งอึดอีกแล้วเนี่ยไม่มีใช่ไหม ไม่มีติดสถานนั้น negative เลยแบบแบบแบบบินแบบมี skill บินติดตัวอะไรประมาณนี้เออไม่มี แบบอุตส่าห์มีปีกทั้งทีนะ มีปีกแต่ก็ใช้ไม่ได้ชีวิตกูน่าเศร้า เออเดี๋ยวเราไปหาเฮ้ย castle พอดีโอเคมา ปึ้ง มากด auto click ได้ กด auto click ได้ เปิดโหมด auto click มันไอไอดาบยามะแม่งไม่เหมาะกับผลพระอย่างยิ่งเลยนะถ้า skill Z อะ สวัสดีครับสวัสดีครับ แสงคู่เลยเหรอ โอเคไป มาแล้วมอนมาแล้ว แดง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  ฮึบฟึบ โอ้เพื่อนแม่งเก็บหมดจริงๆเพื่อน เนี่ยมันไม่เหมาะกับผลพระอย่างยิ่งเลยไอ้ไอ้ไอ้ดาบเนี้ยมันเหมาะเหมาะกับ พี พี แล้วก็เป็นสายไอ้นี่นะผลหนวดดำนี่น่าจะดี เออเพราะว่าพระมันตัวใหญ่หรือว่าต้องปรับปรับเป็นพระไอ้เนี่ย พระล่างไหนละล่างเล็กอะเออมันถึงน่าจะดีเนาะ เพราะ skill Z มันจะไม่ค่อยโดนยกเว้น skill ไอ้นั่นอะ skill skill คลื่นมีโอกาสโดนอยู่ เฮ้ยตุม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  เฮ้ยฟรึบ เฮ้ยฟรึบ ฟึบฟึบ ฟึบฟึบ นี่เนี่ยนี่เนี่ย เฮ้ยอืมเนี่ยต้องทำให้มันอยู่ล่างๆหน่อย เรียบร้อยใครได้ผลครับเนี่ยยังไม่ได้ใช่ไหมหรือได้แล้ว อ๋อยังยังยัง คิดว่าได้ผลแล้ว นี่นี่เป็นไงเป็นไง โอเคใครได้ผลครับ ผลอะไรวะ ผลอะไรอ่ะ ใครได้อ่ะ ใครได้แล้วเหรอ เพื่อนอ่าว่ามาเพื่อน ได้ผลอะไรเพื่อน ใครได้ผล มอนมันก็น่าจะมีหน่อยอ่ะ เดี๋ยวนะถามมันก่อนผลอะไร โอ้มีคนเวลใกล้กูเลยเนี่ยหนึ่งแปดสองสี่ <laughs> ผลนายเท่จังเออไม่ต้องชมครับผม หล่อเท่อยู่แล้วผลกู ทางเข้าด่านไปไหนตามมาตามมา เฮ้ยตามมาสิเพื่อน ตามมาตามมาตามมาพาพาเพื่อนเราไปเข้าด่านหน่อย ตามมาตามมาตามมา โอ้แหลกแหลกแหลก skill กูแม่ง แม่งนำกูแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งนำกูแล้วแม่งเป็นมิงไงต้องเข้าใจ มันเป็นมิงแต่กูรู้ทางไง ตุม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  เอายามะปาดแม่งปาดแม่ง ปาดแม่งให้หมดนี่ โอเค นี่แหละเพื่อน จงเอาดาบไปซะเพื่อน ดาบที่แข็งแกร่งไง สามสิบอีลิทเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมึงได้ผลเหรอเฮ้ยเอ้ยผลอะไรวะ ผลยางกันเหรอ ไม่นะเพื่อนมึงอย่าอย่ากดนะ ทิ้งผลให้กูก่อนเพื่อนมึงทิ้งผลให้กูก่อนกูจะรับมันอย่างดี เออเอามามามา ลัมเบอร์เฮ้ยน่าสนใจกินยาเข้าไปต่อ ไอ้เหี้ยกินยาเข้าไปต่ออะไรประมาณนี้อ่ะ เออไหนวะทางนี้ ตามมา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  พุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไป เพื่อนมาอย่างวะ เพื่อนเราไปไหนวะ เพื่อนจะตามมาแหละเออ เห็นไหมเพื่อนแม่งเพื่อนแม่งฉลาดบอกแล้วเพื่อนแม่งฉลาด เราจะมารีวิวแค่แบบบั๊กเล่นๆไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนกูไปไหนแล้ว เพื่อนกูมาหากูยังวะ เพื่อนเอาเพื่อนหาย เออ เพื่อนหายโอ้ชิบหายเพื่อนหายแล้วไอ้เหี้ย เพื่อน ไม่กูทำเพื่อนหายชีวิต ชีวิตคนน่าเศร้าไอ้เหี้ยทำเพื่อนหาย อ่ะ ให้เพื่อนเขาฉลาดขึ้นหน่อย เพื่อนมาเร็วเพื่อน เพื่อนมานายไปไหนเพื่อนเพื่อน ตัวนี้เพื่อน เนี่ยวิธีดูนะครับผมสำหรับใครไม่รู้กูตบไปสามเจ็ดตัวแล้วเฮียเออ ตบถามว่าตบได้อะไรเวลครับผมไม่ได้ตบเอาดาบหรอกกูตบเอาเวลไอ้เฮียตอนนั้นกูตบอย่างเมามากูตบเอาเวล ไอ้ที่กูเวลเยอะไม่ใช่อะไรกูตบเอาเวลอย่างเดียวไอ้สัส มีสามร้อย เออเดี๋ยวไอ้เหี้ย สามร้อยเจ็ดสิบ เอ้ยมันสามสิบเจ็ดเด้สูตรไม่มีค่า โอ้เขียนไม่ได้ เอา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 ภาษาแบบเขียนอะไรแล้วกันนะ เอาภาษาเขียนครับผมภาษาตัวภาษาทางการกูใช้ไม่ได้ เปล่าหรอกขี้เกียจ ชีวิตไง ชีวิตนั่งฟาร์มแต่บอสเนี่ยวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรอ่ะแม่งเลยแม่งเลยเยอะ เอาไหนๆก็ได้ผลมาแล้วอ่ะกูยัดเข้าไป <laughs> ยัดเข้าไปในนี้เลยแล้วกันแม่งเป็นหมัดเหมือนกันโอเค โคตรเก่ง วันเนี้ยวันทั้งวันไอ้เหี้ยแม่งนั่งฟาร์มเป็นตัวเหี้ยเนี่ย นี่เวลาอันนี้สอนเทคนิคนะครับผม สอนเทคนิคในการตบ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนจากเพิ่มเป็นรอไอ้เหี้ย นี่เห็นไหมวิธีดูง่ายๆเว้ยสิบนาทีสิบทุกๆสิบนาทีบอสจะถ้าเราฆ่าบอสไปแล้วสิบนาทีมันจะเกิดเว้ยเอาง่ายๆหกสิบนาทีเราจะได้หกตัว ร้อยยี่สิบนาทีเดี๋ยวนะไม่ เออร้อย Where is boss Diablo one เดี๋ยวกูไปดูให้เพื่อน วิธีตบบอส หล่อเท่ ไหน เสียดายแม่งไม่ไปกลายร่างเป็นเพชรไม่กลายเป็นพระสีฟ้าอีกแล้วอ่ะเฮียกินไม่ได้กินไอ้นั่น เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เกาะต้นไม้สูงครับผมอันนี้ เนี่ยเห็นไหมมันจะได้ตั้งหมื่นห้า <laughs> เอ็ก พี เนี่ยแม่งได้หกสิบล้าน มึงตบไอ้ตัวเนี้ยมึงมึงนั่งสิบนาทีแล้วมึงก็ไปตบสลับกับบไอ้สลับกับมอนที่มันที่เราฟาร์มอยู่สบายเว้ย ฟาร์มเร็วเร็วสำหรับคนที่นั่นแหละคนที่กากากโง่ ครับผมใช่กูเอง กูบอกตัวเอง โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวขอกลายร่างเป็นพระแล้วปิดคลิปแล้วปรึง เฮ้ยมันกลายร่างเป็นสีฟ้าให้กูแล้ว ไอ้เหี้ยกลายร่างเป็นสีฟ้าให้กูกูดีใจอ่ะปิ้น โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เอ็กซ์ ดี แคมมี่